สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดๆนะครับ วันนี้สั่งของมาเป็นกล่อง ใส่รองเท้านะครับ เป็นชั้นวางนะครับ ก็ซื้อมาทั้งหมด 18 กล่องด้วยกันนะครับ ก็รอบแรกได้ซื้อมา 8 กล่องเนาะ คือแบบไม่พอซื้อมาลองใช้ดู แต่ใช้ไปแล้วมันโอเคอะรู้สึกโอเคก็เลยสั่งมาเพิ่มอีก 18 นะครับ โอ้โห รวมกันเป็น 26 นะครับ โอ้โห นะใช้รองเท้า เพราะว่ารองเท้าเยอะนะครับ ก็ต้องมามีชั้นวางบ้างนะครับ โอเค เรานี่มาแกะดูนะครับ ห่ออย่างดีครับทุกคน นะฮะ อันนี้ เป็นชั้นอย่างนี้นะครับ โอ้ห่อดีมาก โคตรแน่นเลย ผมเปิดดูครับ โอ้แน่นจริง ต้องแกะแบบกว้างๆเลยทุกคน ตอนนี้ผมสั่งสีนี้มานะครับ เป็นลูกกรอบแบบนี้ นี่ ก็เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับทุกคน นี่กล่องเปิดนะครับ เป็น วงกลม เนาะ ของเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ ถือว่าแข็งแรงไหมก็ถือว่าพอได้ทุกคน เป็นแบบนี้ นะ ทีแรกผมก็ประกอบไม่เป็นนะ เพิ่นให้น้อง ซื้อมาเป็นหลายเดือนละ 3 4 5 เดือนหรือเปล่า พอสุดท้ายก็ไว้ที่ห้อง เพิ่นมีน้อง มาปุ๊บลองประกอบให้หน่อยเอาประกอบได้เฉยเลย นะครับ เพราะว่าดู YouTube นะครับผมก็ ลืมคิดไปจริงๆต้องดู YouTube ก็ได้ละนะครับ นะก็ประมาณนี้นะคนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปปกให้ดูแล้วกันว่าตอนที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน ตามในรูปปกนั่นแหละนะครับ ใครที่สนใจก็ซื้อมาได้นะครับ อันนี้อันละ 15 บาทนะครับ อันละ 15 บาท ถ้าคูณไป 18 กล่องนะครับแต่ถือว่าไม่แพงเกินไปนะ พอดีพอดีนะครับ ไว้เป็นวางรองเท้าเป็นสัดส่วนได้อย่างดีด้วยซ้ำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาถามแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ